นินมีลาบจนกับแดงงามซ่อนใจหนึ่ง นินมีลาบจนกับแดงงามซ่อนใจหนึ่ง
ลอยนายชำนาญ บานปวดสบายจังหวัด
ครับครูเอกปิดเทศชุดประจำวันประจำรอบนะครับครูเอกปิดเทศชุดประจำวันประจำรอบครับครูเอกปิดเทศชุด
โอ
นี่คือ
โอเอกเบียมาเป็นมาสำหรับในวันนี้
แดงงามซ่อนใจหนึ่งกับแดงงามซ่อนใจหนึ่งเรือแดงบันเด็ดก้องหนองอามกลางปลาถึงท้องกับชิงเงินรางวัลแปดแสนทองเบิ้ลครับคนนี้ชิงเงินรางวัลแปดแสนทองเบิ้ล ควายแดงกับควายแดงกับ แดงงามซ่อนใจหนึ่งเรือแดงบันเด็ดกับก้องหนองอามกลางปลาถึงท้องกับ ก็ผ่านถึงเนื้อเสื้อตายมาจากหัวครับปลายยอดกับชายปลายยอดอันดูดันเดียวกับควายแดงนี่ นินมีลาบครับนินมีลาบจังจังหวัดกระบี่ครับ
จังหวัดกระบี่เน้นมีลาบกับเรือไอ้เก้า
วิ่งกับวิ่งทั้งวิ่งทั้งเลนกับเลนไม่ออกว่าเลนว่าวิ่ง
มาด้วยก็จะกินเลือดกวนเลยครับ
นี่ มาเต็มทั้งเต็มกระมังเต็มก้มเต็มจ้ามครับ นินมีลาบครับนินมีลาบ เดินทางมาถึงกุเอกพิเศษประจำวันประจำรอบนะครับ แดงคือแดงงามซ่อนใจดำคือนินมีลาบหรือข้าวน้อยของนายจำนันกระบี่กับนินมีลาบนายจำนันกวนระบายกระบี่ครับ ดำกับแดงกับดำกับแดงในจอทีวีดำกับแดง
ไปเลยไปเลย ปล่อยก้าวลบมาเจด้วย
ควายแดงบันเด็ดกับควายแดงบันเด็ดกับนาทีนี้กับแดงงามซ่อนใจนึกเรือแดงบันเด็ดของน้องงามกลางปลาถึงต้องกับเตรียมการจัดรางกับเตรียมการจัดราง โคชนกับโคชนนินมีลาบกับบ้านซึ่งเนื้อเสื้อตายมาจากหัวเลยครับ นินมีลาบหรือนินข้าวน้อยของนายจำนานกวนระบายกระบี่ หน้าที่ระทึกใจเดิมแล้วกันหน้าที่ระทึกใจเดิมแล้ว
หนังเลยกับการเราหนังเลย เราหนังการเล่นตั้งหัว
นินมีลาบครับ แทงแล้วแทงครับแทง นี่ นี่ แทงได้ไม่ได้แทงได้ไม่ได้แดงแทงกับแดงแทง แดงแทงนี่ นี่ควายนินก็ไม่ธรรมดาควายนินก็ไม่ธรรมดา ควายแดงก็แทงโต นี่ นี่ทุกแทงแล้วทุกแทงทุกทุกแทงชุดทุกแทงชุด นี่ทุกแทงกับทุกแทงกับทุกแทงแต่ว่าใจยังจังโอ้กับควายดำควายดำใจยังจัง ใจมากนี่ดีควายดำนี่ ดำหรือแดงแดงหรือดำนาทีนี้ ดำก็ยังใจมาครับดำยังใจมา แดงกว้างลำนะครับกว้างลำวันนี้หน้าเลี้ยวซ้ายครับ ก่อนกลางจะตื่นตาตื่นใจเดียว นี่ ได้แทงแล้วไหมนี่แทงไม่ได้แทงนี่มาเต็มทั้งกับเต็มครบเดี๋ยวควายแดงครับ ดำหรือแดงแดงหรือดำนี่ ดำหรือแดงแดงหรือดำ นี่ หวาดเสียวกับหวาดเสียว สองนาทีกับสองนาทีค่อนข้างจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตื่นตะลึงเดียวครับ นี่ตัวกลาง เอปลายยอด ปลายยอดนาทีนี้ จะแดงไม่โดนข้างเดียวคนดำกระตุกแทง แดงเป็นวัวที่ยอดจัดนะครับยอดจัด ส่วนดำวัวที่ข้างจัดมัดได้เลยครับทางมัดทางข้างนี่ นี่ แดงต้องแทงแทงอายุเกียร์ <laughs> แต่ดำก็ประสบการณ์มากแดงก็ประสบการณ์สูงนี่แดงกว้างลำบอยครับเสี้ยวซ้ายเสี้ยวซ้ายกว้างลำบอยกว้างลำบอยกว้างลำบอยนี่ นี่ปลายยอด ปลายยอดกับปลายยอด สมศักดิ์ศรีกับสมศักดิ์ศรีว่าเอินลาน นี่ไอ้แดงใช้ปลายยอด นี่ คู่นี้นอกจากชิงเงินรางวัลเป็นล้านแล้วครับยังชิงเสื้อท่ามาด้วยนะครับ ชิงเสื้อท่ามาด้วยครับ ชิงตัวละตัดซี่นะครับชิงตัวละตัดซี่ไม่จะมีเสื้อท่ามาครับชิงตัวละตัดซี่หนึ่งเครื่อง นี่ดำหรือแดงแดงหรือดำไม่แดงปลายยอด แดงปลายยอด ก่อนจังจะวัดเสียเดี๋ยวส้มซักซี่แหละครับที่เป็นกุยเอกพิเศษประจำวันครับ นาทีนี้ดำถึงมันจะโดนแล้วแต่ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ยังต้นยังกล้าเดี๋ยว อาจจะไม่ตุกจังๆเพียงแต่ชุดเล็กๆนี่ นี่มัดไปเรื่อยมัดไปเรื่อย นี่นี่ วัดเที่ยวปลายยอดมี ก็ ยังไม่มีควายดึงควายดึงระดุงระเตือนนะครับยังไม่มีควายได้ระดุงระเตือน นี่ดำยังมัดไปเรื่อย ผ่านแล้วสี่นาทีครับในสังเวียนผ่านแล้วสี่นาที และกองเชียร์กันมั้ง กองเชียร์กองเชียร์ นี่ ใครแต่งใครนี่นี่ ควายดำก็อัดเข้าไป ควายดำไปไป นี่ นี่มาไปแล้วนี่ นี่มวนกัน ดำหรือแดงแดงหรือดำ นาทีนี้บัณฑิตก็ไม่ได้แทง สักทีที่ครับตั้งแต่หัวเล็กมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่นาทีเล็กมาแล้ว แต่ว่าก็สู้กับสู้ ดำราคาขึ้นมาแล้วครับ ประมาทไปได้ทั้งสองควายนะครับควายดำนี้ก็มีตีเด็ดตีกลางกับควายแดงมีตีเด็ดตียอดครับ นี่ปลายยอดปลายยอด แดงปลายยอดจัดจานกับแดงปลายยอดจัดจาน ของเจียทางช่องควายหมานะครับทางควายแดงควายดำนี่ วันนี้นินมาแปลกปลายยอดจัดอีกแล้วครับ ปลายยอดจัดนี่แดงก็แตงโตแดงปลายยอดโต นี่ผู้นี้จึงเงินรางวัลเป็นล้านนะครับ ล้านเจ็ดนะครับผู้นี้ นี่นี่ นี่ลูกพันนี้ลูกตะนัดกองควายดำนะครับนี่ลูกโอ๊ตกองควายดำลูกโอ๊ตกองควายนินมีลาบกันนินมีลาบ นี่ นี่ แดงเย็นกว้างรับกับลูกนี้ ลูกที่น่ากลัวมากมาก ลูกอันตรายลูกอันตรายควายดำลูกตะนัดกองควายดำ นี่นี่ แดงกับ แดงปลายยอดจัดกับปลายยอดจัดแต่ว่านาทีนี้ดำเองก็ ข้างจัดจานได้มียอดเยอะแยะแต่สำหรับมาเดี๋ยวนี้ นี่ นี่แดงแหลนก็แดงแหลน แดงแหลนก็แดงแหลน แดงแหลนก็แดงแหลน พอทำไม่ได้ก็แหลน นี่ ครับ ควายแดงครับควายแดง แทงไม่อยู่กับแทงไม่อยู่ตานไม่อยู่ เก้านาทีกับเก้านาที นินมีลาบครับนินมีลาบขนาดจะเป็นนินมีลาบชนะนะครับ เก้านาทีสิบนาทีกับรวมแล้วสิบนาทีแล้ว ขั้นนำจมแดงแพ้นะครับ แดงไม่กล้าเลยครับ จากกระบี่กับจากกระบี่เป็นควายชนะครับนินมีลาบกับนินมีลาบ
แม่นางไปแล้วครับตอนนี้
นินมีลาบจากกระบี่เป็นควายชนะครับ
ได้เวลาการรับเลือดครับ
ก็นินมีลาบกับรวมเวลาสิบนาทีกับขั้นนำกับ ขั้นนำจมเลย ก็เป็นควายชนะครับคู่นี้ชิงตัวทัดไม่ใช่ชิงตัวทัดมาครับชิงตัวทัด เป็นควายชนะ
จะดูเร็วง่ายเลยครับไม่จับได้เช็ดนะครับ ระว่างทุกดาวโจเป็น
เป็นควายชนะครับเป็นควายชนะ
ได้โจบานในใจ โดนปัน
ครับแดงงามซ่อนใจด้วยแดงบัณฑิตก้องนองงามกลางปลาตรงตรงก็จับได้แล้วนะครับจับได้แล้ว ควายชนะครับควายชนะนินมีลาบกับนินมีลาบ ด้วยนินข้าวหน่อยใช้เวลาสิบนาทีกับกล้องนายจำนานควรสบายกระบี่ก็เป็นควาย ชนะนี่ ครับนี่ทำพิธี